สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน EP ที่ 22 ตอนที่ 6 ในการทำงานเนี่ยเราจะต้องคงเส้นเดิมเนี่ยจุดตัดเดิมเนี่ยไว้ ตลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับพอเราเขียนโครงได้ด้านหน้าแล้วเนี่ยเราก็ เริ่มมาใส่ด้านข้างบ้าง แล้วปั้นกันดูข้างประกอบด้วย ว่าเขา ออกมาประมาณขนาดไหน พวกอนาโตมีก็ต้อง พยายามฝึกดูนะครับพยายามดูแล้วก็ จดจำว่าลักษณะของเขาเป็นยังไงนะฮะ นี่เราเวลาเราปั้นลำตัวเนี่ยแขนเนี่ยเพิ่งไปใส่เราตัดออกไปก่อนเลย เพื่อจะหาความสมดุลของลำตัวได้อย่างถูกต้องนะ ก็ควรจะมีภาพถ่ายอนาโตมีของผู้หญิงประกอบด้วยนะครับหรือว่าใครมีหุ่นอนาโตมีของผู้หญิงเนี่ยยิ่งดีใหญ่นะ เราจะได้เห็นมิติต่างๆคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราปั้น หน้าคนได้เนี่ยนะครับเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเนี่ย ปั้นหน้าคนได้แล้วก็เริ่มเข้าใจในรูปแบบในรูปทรงต่างๆแล้วก็ปั้นออกมาได้อย่างถูกต้องเนี่ยมีมิติเนี่ย การที่เพื่อนๆจะปั้นลำตัวแขนหรืออะไรเงี้ยมันจะง่ายมากเลย ไม่ได้ยากอะไรนะครับเนี่ยสำคัญตรงเนี้ย ถ้าเราปั้นหน้าได้แล้วอย่างอื่นเราก็ปั้นได้หมดนะครับ คือก็ต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็การฝึกฝนด้วยนะครับสำคัญตรงเนี้ย พูดถึงสัดส่วนที่สวยงามอ่ะก็เอาประมาณสัก7 ส่วนครึ่งอ่ะ ก็กำลังดี ใน7 ส่วนครึ่งเนี่ยก็ ไล่เลยจาก สัดส่วนเนี่ยจาก ศีรษะด้านบนนะฮะมาถึงคางเขานับกันเป็น1ส่วนแล้วก็จากคางเนี่ยไปถึงกึ่งกลางของหัวนมเนี่ย ก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับก็ถือว่านับเป็นอีก1ส่วนแล้วก็จาก กึ่งกลางหัวนมก็ไล่ไปจนถึงสะดือก็อีก1ส่วนหนึ่งอันนั้นก็ไปค่อยว่าไว้ว่ากันทีหลังนะผมยังไม่กล่าวถึงเอาแค่นี้ก่อนเอาสัดส่วนแค่นี้ก่อน เพิ่มลำตัวให้กว้างขึ้นนะครับ จากตอนแรกที่เป็นโครงแบบคร่าวๆก่อนนะ ก็ต้องเกิดจากวัด สัดส่วนนะครับ ก็ในระบบการวัดสัดส่วนของผมก็จะวัดแบบง่ายๆนะ ก็คือตรงกึ่งกลางใช่ไหมวัดตรงนี้ก็คือ ซอกรักแร้นะครับผมก็จะวัดจากกึ่งกลางไปถึงซอกรักแร้ เนี่ยครับจากกึ่งกลางไปถึงซอกรักแร้แล้วก็ขีด สองข้างก็ต้องเท่ากัน ต้องเท่ากันนะจากกึ่งกลางไปถึงซอกรักแร้เราก็ขีด แล้วเราก็เพิ่มขนาด ความกว้าง ของลำตัวขึ้นไปอีก มาแล้วเราก็มาเพิ่มหัวไหล่ให้กว้างขึ้นอีกนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องวัดคอด้วยว่าคอเขาค่อนข้างที่จะกว้างกันนะ เนี่ย แต่เราก็บานออก กว้าง เราก็ต้องใส่ เปลี่ยนเนี่ย ไปก่อน พอเราได้ตำแหน่งของใบหูทั้งสองข้างแล้วนะครับโดยการวัดนะฮะอาจจะใช้ง่ายๆเลยคือใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยปักไปก่อนนะ แล้วก็ใช้เขาควายเนี่ยวัดหากึ่งกลางของตรงด้านหน้า กับรู ของหูนะครับ เนี่ย ปุ๊บเสร็จ พอเราได้ ด้านนี้แล้วเราก็มาวัดด้านนี้เพิ่ม แล้วเราก็ติ๊กไว้นะครับ ใช้อะไรติ๊กไว้ก็ได้เสร็จแล้วเราก็ลองเอา ไม้จิ้มฟันนะ ใส่ไปดูนะ เนี่ยแล้วลองมองดูดูซิว่าลองเช็คดูซิว่ามันตรงไหม รูสองข้างมันเท่ากันไหมเช็คด้านบนด้านข้าง แล้วพอเราได้รูหูที่ มันใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยตำแหน่งเดียวกันแล้วเนี่ยเราถึงเอาไม้จิ้มฟันออก เนาะ พอเราได้หูตำแหน่งหูปั้นหูเสร็จสับทั้งสองข้างแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาไล่พวกคอนะ แล้วก็ไล่พวก ใบหน้าใหม่อ้วนผอมไปตรงไหนยังไงก็จะได้ไล่ได้ เสร็จแล้วก็มาไล่ลำตัวอีกนะครับมันก็จะเป็น step อย่างเงี้ย นะ การทำงานนะ ทรงกระบอกอยู่นะคอยังไม่ได้ใส่กล้ามเนื้ออะไร พอใกล้จบแล้วเราค่อยมาใส่ กล้ามเนื้อเล็กน้อยพอนะผู้หญิงอย่าไปใส่กล้ามเนื้อเยอะแยะนะครับมันแข็งไม่สวย แต่ถ้าผู้ชายเนี่ยเราใส่ได้เลยเต็มที่นะครับผู้ชายมันโชว์ความแข็งแรงนะ อย่างลำตัวผมอาจจะข้ามขั้นตอนไปบ้างนะครับแต่ตอนแรกที่เป็นแบนๆก็เพิ่มเพราะว่ายังไม่ผมไม่อยากจะไปเน้นเรื่องของลำตัวให้มากมายเน้นเรื่องของใบหน้าไว้ก่อนก็เลยข้ามขั้นตอนของลำตัวไปบ้างนะครับซึ่งใน EP หลังๆเนี่ยก็จะมีการสอนเรื่องของลำตัวของอะไรนะครับ อันนั้นค่อยเน้นหนักไปอีกทีหนึ่ง เวลาเราปั้นพวกหน้าอกผู้หญิงเนี่ยนะครับเราต้องปั้นตามความเป็นจริงนะครับ ปั้นตามไซส์ขนาดความเป็นจริงอย่าไปปั้นให้มันใหญ่โตนะปั้นให้มันได้ทรง เล็กๆสวยงามกว่าครับตามต้นแบบนะ ที่ขีดนี่คือตำแหน่งของกึ่งกลางของหัวนมนะครับ มันจะเป็นสัดส่วนที่ลง มาประมาณนี้แหละ หรือว่าต่ำกว่านิดนึงอะไรเงี้ยสูงกว่านิดนึงก็ไม่หนีเนี่ยเอาเป็นว่าอยู่ประมาณกึ่งกลางกันแล้วกัน การที่เราจะปั้นเสื้อผ้าทับใส่ลงไปเนี่ยเราจะต้องปั้นข้างในให้ได้สัดส่วนให้ได้แน่นอนก่อนนะครับ แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องเก็บรายละเอียดให้เนียบอะไรมากมายแค่เป็นฟอร์มรูปทรงแต่ต้องถูกต้องนะฮะแล้วเราถึงจะปั้นเสื้อผ้าบางๆเนี่ยทับไปความสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับอย่าไปปั้นทั้งเสื้อผ้าไปเลยไม่ได้นะครับ ที่ต้องตัดแขนลงไปเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะ ปั้นด้านในให้ง่ายนะครับแล้วก็ให้ได้สัดส่วนที่ถูกต้องก่อน แล้วก็การวัดซ้ายขวามันก็ง่ายนะครับไม่ติดแขนพอเราได้ลำตัวที่ถูกต้องแล้วเนี่ยแล้วสวยงามแล้วเนี่ยเราถึงปั้นแขนใส่ทับลงไปกลับไปตามเดิมนะครับ ครั้งแรกที่ใส่แขนไปเลยเนี่ยเพราะว่าแค่ เป็นโครงคร่าวๆนะฮะ เท่านั้นเพื่อให้ได้เห็นว่าเราจะปั้นสูงประมาณขนาดไหนก้าวกว้างประมาณขนาดไหนแต่พอเราเริ่มจะไล่ รูปทรงแล้วเนี่ยเราต้อง กำหนดทิศทางใหม่นะ ยังดูอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าขี้เกียจยืนก็ ใช้วิธีการเนี่ย เช็คดูนะครับดูด้านบนด้านข้าง หลายๆอย่าง ทุกอย่างต้องเช็คหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปั้นหน้าปั้นลำตัวปั้นอะไรเราก็ต้องดูด้านข้างด้านหน้า ด้านบน ยืนดูแล้วก็เสยดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ต้องมีหมดนะเสยก็คือเสยในลักษณะเสยอย่างเงี้ยเสยดู นะ มันจะรู้ว่ามันเท่าไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะเอาแขน ใส่เข้าไป ข้างไหนเป็นข้างไหน ปั้นผู้หญิงก็เป็น แขนก็กลมๆนะกลมๆมนๆไม่ได้มีกล้ามเนื้ออะไรมากมายนะ เราก็ไม่ได้เน้น เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่เสื้อผ้าไปมันก็ไม่เห็นนะเอาเป็นแค่เป็นฟอร์มไว้ ฟอร์มโดยรวมไว้ว่าลำแขน กลมมน นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะวัด ดูคอก็ได้คอเขา โอเคใกล้เคียงแล้ว เล็กไป แล้วปั้นเราวัดเนี่ยจากขอบด้านในสุดนะครับอย่าไปงงกับด้านหน้านะคือต้องเพิ่มจากด้านในนะครับคือด้านในสุดเลยใกล้ๆกับ หูเนี่ย เวลาเราเพิ่มอ่ะ เราต้องเข้าใจในเรื่องรูปภาพด้วยนะครับ นะผมจะเพิ่มจากด้านข้างในสุดเลย คือด้านขอบด้านในนะไม่ใช่มาเพิ่มจากด้านหน้าตรงนี้นะไม่ใช่นะครับ เพิ่มจากด้านใน ออกมานิดๆ เพราะว่าเราวัดเนี่ย เราต้องวัดจากด้านในสัดส่วน เนี่ยต้องวัดจากขอบด้านในเพราะว่าของเขาก็ขอบด้านในเหมือนกัน เพิ่มสองข้างเลย เพิ่มจากขอบด้านในอย่างเงี้ย แล้วก็สโลปเข้าไปหา เราต้องวัดก่อน เราต้องวัดตรงนี้ก่อนว่ามันได้หรือยัง เราจะมาวัดแล้วก็ใกล้เคียง ตรงนี้เราข้างบนเนี่ยต้องใส่ขึ้นมานิดนึง ข้างหน้าเนี่ยเราไม่ต้องเพิ่มเราเดี๋ยวเราไล่จากข้างในให้กว้างแล้ว slope เข้า ถูกปะเพราะว่าหน้าเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบ หน้าเนี่ยเป็นเหลี่ยม เวลาเราวัดจากมุมที่กว้างด้านในเนี่ยกว้างที่สุดใช่ไหม เราก็ต้องเพิ่มจากด้านในที่กว้างที่สุดแล้วก็ไล่ slope ไป หาที่แคบ ผมว่าจะใช้ไม้ลูกชิ้นเล็กๆนะฮะเอามาหักแล้วก็มาปัก ทำเป็นโครงของ อะไรนะของผมเปีย แต่มันก็ต้องมีลักษณะความโค้งความอะไรด้วยนะฮะ เพื่อจะได้ไม่ให้เปียเนี่ยมันแข็ง มีการห้อยตัว ของผมเปียนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกชอบใจ ฝากกดติดตามถูกใจให้กับช่องเจี๊ยบนายช่างปั้นงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ